เรียบร้อยนะครับ สายซองเริ่มอยู่ยากขึ้นมานิดนึงนะครับผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าจากที่คนดูเห็นตอนนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าอะไรมันหายไปนะครับ นั่นก็คือหัวกระสุน hollow point ธรรมดาที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็คือไอหัวสีเทาๆที่มันเป็นแบบว่าหัวผุอ่ะนะครับ มันหายไปนั่นเองนะครับ จากที่ผมดูในไอเทมเสริมแกร่งเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ เอาออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็คือมีคนทักแชทมาถามผมว่าไอเทมหัวกระสุนเนี่ย ไอที่เป็น hollow point ธรรมดาเนี่ยมันเอาออกจากคลังไปแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มาถามผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะครับ เออแล้วคราวนี้จะเล่นยังไงล่ะเนี่ยนะสายลูกซองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเนี่ยจะ หาวิธีนะครับ หาแนวทางนะครับ ในการเล่นปืนลูกซองเนี่ยแบบให้มันยังสามารถเล่นได้นะครับ ในตอนนี้แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเอาออกไปทำไมไอเทมมันบั๊กหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ ยังไม่รู้ข่าวเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วย เดี๋ยว แวะสักครู่หนึ่งแล้วเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำลูกซองนะครับ ก็คือ hollow point ธรรมดาที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ แต่ว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีหัวกระสุนตัวนี้ครับคนดูเห็นไหม นี่ hollow point เสริมแกร่ง ลองเทียบกันดูอะไอตัว hollow point เสริมแกร่งกับ hollow point ธรรมดานะครับ ที่มันถูกเอาออกจากคลังแสงไปเห็นไหม มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือไอตัว hollow point ธรรมดาเนี่ยมันเพิ่มความแม่นยำแต่ว่ามันลดพลังโจมตีลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า แต่ไอตัวเนี้ยมันเพิ่มทั้งพลังพลังโจมตีแล้วก็ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยมันต้องดีกว่าแน่นอนอ่ะและทีนี้เราจะไปหามาได้จากไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพาคุณดู ไปหาดูกันนะครับ มันเอาจริงๆเนี่ยมันมาแทบมันมาตลอดแหละส่วนมากกับมันมาตลอด แต่ว่าคุณดูหลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่หาอ่านจริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยมันมีอยู่นะ แต่ว่านั่นแหละครับ มันถูกซ่อนไว้นั่นเองอ่ะอย่างกล่องนี้นะครับ คุณดูเห็นกล่องสุ่มตัวนี้ไหมข้างในก็จะมีบาเลตหมวกแชมเปี้ยน นะครับหมวกเบเล่แชมเปี้ยน พี พี ที เอ็น ก็คือเบเล่ฟ้า super headgear หน้ากาก พี พี ที เอ็น นี่คุณดูเห็นปะ กระสุน hollow point เสริมแกร่งก็คือหัวกระสุนตัวเมื่อกี้ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นลูกซอง แล้วอยากได้หัวกระสุนที่มันดีกว่า hollow point ธรรมดาเนี่ยก็คืออย่างไอตัวที่ผมให้คนดูได้ดูไปเมื่อกี้เนาะก็คือไอเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่คือข้อเสียก็คือมันเป็นกล่องสุ่ม อ่าตายแล้วมันเป็นกล่องสุ่มว่ะ <laughs> มันเป็นกล่องสุ่มว่ะเฮ้ยอ่ะลองดูกล่องอื่นแล้วกันอ่ะมันก็จะมีกล่องนี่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 กล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับไม่ต้องสุ่มมันเป็นกล่องเซตก็คือข้างในเนี่ยมีหัวกระสุนและมีเกราะยี่สิบแต่ว่ามันก็จะมีปืน เอส ที จี สี่สิบสี่ แล้วก็ อีกอันนึงก็น่าจะเป็นมีดแล้วก็ตัวละครตามรูปหรือเปล่าที่ผมก็จำไม่ได้เป็นมีดหรือเป็นระเบิดหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มแต่มันเป็นกล่องเซตนะครับก็มีสองราคานะครับก็คือราคาเจ็ดวันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน cash นะครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ cash นะครับแล้วก็อ่าสิบห้าวันอยู่ที่ สองหมื่ มื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ cash นะครับซึ่งอันเนี้ยสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าสายเปย์นะครับจัดได้เลยนะครับสายเปย์จัดได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมคือมันมีมันมีอยู่นะครับมันมันซ่อนไม่อยู่แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้สังเกตกันเองเราไม่ได้มาอ่านกันไม่ได้แบบมาหาอ่านนะเนาะหมวกเบเล่ฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยไอ้พวกหมวกเบเล่สับไวเนี่ยมันก็ส่วนมากมันมันก็ถูกซ่อนไว้อะอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาหาอ่านเอานะครับเนี่ยมันก็ประมาณนี้นี่นี่นี่เห็นปะเห็นอย่างไอ้กล่องสุ่ม ที เจ็ด อันนี้ไหม เนี่ยเห็นปะ กระสุน Hunter Point เสริมแกร่งเนี่ยแล้วมีเบเล่สับไวด้วยหมวกเบเล่ดำเนี่ย แต่มันเป็นกล่องสุ่มไงก็อาจจะไม่ถูกใจเรานะครับก็อาจจะไม่ถูกใจเราส่วนมากก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับส่วนมากมันเป็นกล่องสุ่มนะครับอ่ะอย่างสมมุติแบบไม่อยากจะสุ่มอะทำยังไงอะแล้วมันจะมีหัวกระสุนตัวไหนที่พอเล่นได้ไหมก็ พอเล่นได้นะพอเล่นได้ก็คือหัวกระสุนนี่ครับกระสุน เจ เอช พี ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ได้เรื่องของ damage และความแม่นยำเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่คุณจะเสียเลยก็คือ move down ครับเห็นปะความเร็วเคลื่อนที่จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีผลไหมกับตอนเล่นถือว่ามีผลเลยนะครับเพราะว่าความเร็วเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันจะลดลงนะครับตัวเราเนี่ยจะเดินช้า อย่างเห็นได้ชัดแหละนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเอออย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งถามว่ามันเล่นได้ไหมก็พูดตรงๆเลยว่ามันก็พอเล่นได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกความเร็วเคลื่อนที่ที่มันลดลงเนาะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะลองซื้อให้คุณดูได้ดูกันจะลองใช้ให้ดู อันนี้แบบไม่ใช้หัวกระสุน เจ เอช พี อ่ะลองเดินดู อืม ก็ ก็เดินปกติ อันนี้เป็นตัวร้อยสองธรรมดานะครับอ่ะลองหัวกระสุนแบบ เจ เอช พี ดู โอ้โหเนี่ย ยังไม่ทันวิ่งไปจุดที่เราจะสตาร์ทเลยก็ดูดูดิ โอ้โหเดินโคตรช้า <laughs> อ่ะนี่ครับ ลองดูนะครับอันนี้ตัวร้อยสองธรรมดาแบบว่าใช้หัวกระสุน เจ เอช พี นะครับไปลุย มาดูดิดิเห็นปะโอ้โหเดินโคตรช้าเดินแบบเดินอืดเลยนะครับ เห็นไหมแต่ถ้าเราแบบว่าไม่ติดนะครับไม่ติดเนี่ยก็ถือว่า เล่นได้นะครับก็ถือว่าเล่นได้แต่ว่าวิธีการนะครับที่จะช่วยให้สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยมันเขาเรียกแบบความเร็วเคลื่อนที่มันต้องได้ป่ะผมว่าแนะนำเล่นเป็นตัวไอดอลเลยครับใส่วิกที่มันมีบวกความเร็วเคลื่อนที่ครับ น่าจะพอช่วยได้นะครับน่าจะพอช่วยได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเบเล่สับไวเนี่ยสิก็จะเป็นปัญหานะครับเพราะว่าตัวไอดอลอ่ะมันใส่เบเล่สับไวแล้วมันแบบ ก็คือมันไม่ได้วิ่งไวไงตัวไอดอลมันจะวิ่งไวได้ก็ต่อเมื่อ ก็คือจะต้องใส่วิกเนาะ อ่ะเนี่ยอ่ะพอได้ไหมอ่ะลองดูอ่ะ อ่ะพอได้นะ เออก็พอได้นะเหมือนเหมือนเล่นตัวเริ่มสองธรรมดาขึ้นมาเออ ก็พอได้ก็พอได้เหมือนเหมือนเล่นตัวรอบสองอ่ะแต่มันดูอืดกว่าตัวรอบสองปกตินะอืม โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของผมนะผมก็ คือถ้าเล่นลูกซองจริงๆเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัว ร้อยสองธรรมดานะครับ เออจะเล่นเป็นตัวร้อยสองธรรมดาและหน้ากากไอเทมก็นี่หน้ากากจะเป็นพวก ไอ ซี พี พี ที เอ็น อะไรอย่างนี้แล้วแต่แล้วแต่คนจะเล่นนะครับแล้วแต่คนจะเล่นหัวกระสุนเนี่ยก็เนี่ยก็ไอเทมอะไรก็ประมาณนี้นะครับแต่ในเรื่องฉายาเนี่ยผมก็จะเล่นแบบนี้เลยฉายาสไนแล้วก็ปืนพกช่องสุดท้ายนะครับหรือจะลองช่องสุดท้ายก็ได้เพราะว่า คือไอฉายาปืนพกเนี่ยข้อเสียของมันเนี่ยคือมันลดความเร็วเคลื่อนที่เดิมทีก็เดินอืดอยู่แล้วนะครับเออเดิมทีก็เดินอืดอยู่แล้วจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ แบบนี้เลยดีกว่านะครับอ่า แต่ว่าแล้วแต่คนจะเล่นเนาะ จะเป็นสไนกับมีดหรือจะเป็นสไนกับปืนพกแล้วแต่คนจะเล่นแล้วแต่ความถนัดความถนัดของผู้เล่นแต่ละคนมักจะไม่เหมือนกันนะครับก็คราวนี้แล้วแต่ความถนัดใครถนัดมันเนาะมาเดี๋ยวไปเล่นขำๆแล้วก็ดูได้ดูกันนะครับกับหัวกระสุนตัวนี้นะครับผมไปครับอ่ะโอเค ลองดูนะจะรอดหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องต้องแบบดีแน่นอนแหละนะครับ มันน่าจะช่วยให้สำหรับใครที่เล่นปืนลูกซองเนี่ยน่าจะ บรรเทาอาการได้นะครับประมาณหนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะเกมมันอาจจะบั๊กก็ได้คนดู แล้วเขาเอาออกไป แต่ผมว่ามันมันต้องมันต้อง มันต้องยิงใกล้ๆมันต้องอยู่ใกล้ๆมากขึ้นไปโอ้โหเข้าหัวเลย <laughs> มันต้องอยู่ใกล้ๆมากขึ้นนะครับมันต้องอยู่ใกล้ๆมากขึ้น เฮ้ย เสียดายจังเลย นี่เนี่ย อุ้ยสองเม็ด นะ เอ้ยนี่ไงนี่ไง ไปไหนละ นี่ หุ้ยหน้าเด้งอะไรเด้ง อะไรเด้งเมื่อกี้อะไรเด้ง แมสคิวครับผมแมสคิวครับ อุ้ยอุ้ยปลาโป่งน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม แต่ว่า เล่นพวกเบเล่สับไวอย่างเงี้ยผมอยากแนะนำเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเป็นไอ้เบเล่สับไวที่มันเป็นเบเล่สีแดงอ่ะ เออ ไอไอแบบนั้นอ่ะน่าจะ เขาเรียกอะไร น่าจะดีในเรื่องการยิงระยะที่มันไกลขึ้นนะครับอย่างเป็นหัวกระสุนแบบเนี้ยมันต้องเล่นระยะใกล้ตลอดเลย โอ้ยระเบิดเยอะว่ะโอ้ยระเบิดเยอะว่ะ ติดอย่างเดียวเลยติดระเบิดเยอะมากเลยเอ้า ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้วัดระยะไหนก็ไม่ได้เลยนะ โอ้โหดูครับคนดูตัวดิ้นครับแต่เลือดที่แบบว่าผมยิงออกไปคือมันยุบนิดเดียวเองนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> เห็นเมื่อกี้ไหมครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยหัวกระสุนโนโลพอยที่ถูกเอาออกไปเนี่ยผมว่ามันอันนั้นอ่ะ มันมันดีกว่านี้อยู่แล้วล่ะเวลาเล่นปืนลูกซองจริงๆอ่ะโอ้โหดูครับหัวแตกครับหัวแตกนิ่มๆครับ ชาวเกม pb Point Blank ของเรานะครับแต่ละคนนี่แม่นหัวทั้งนั้นเลยนะครับแหมน่ากลัวกันจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวลองเล่นอีกรอบนึงแล้วกันในห้องนี้เลย เออซอมบี้ยิงดูนะครับ โอ้โหตัวพิษเรียบร้อย เรียบร้อยระเบิดเกียน โดนระเบิดเกียนไปครับผม สองเม็ดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงโอ้สองเม็ดอะไรเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร สองเม็ดเลยเลย โอ้โหโอ้แพ้เลยนะครับ อันนี้เปิดก่อนนะเนี่ยแพ้เลยนะครับแพ้เลย ค่อยๆยิงไป อืมดู โอ้โห ไซก้า สิบสอง ซี คิว บี ตัวดิ้น หลังเข้าโอ้โหเรียบร้อยโดนแซนด์วิชนะครับหน้าหลังกันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัวประกบกลางนะครับ มัน มันก็พอเล่นได้เลยแต่เล่นจริงๆผม มองว่าขัดใจมาขัดใจอ่ะเออมองว่าขัดใจมากเลย โอ้โหเว้ย ขอยิ้มหน่อยนะ เราต้องลองนะ
Double kill. Triple kill. Headshot.
นี่เน่อุ้ยระเบิดใคร โอ้โห <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> ตั้งปืนไม่ทัน เออ นะก็อย่างที่คุณดูเห็นนี่แหละครับ แต่ถ้าเล่นเป็นหัวสุน hollow point เสริมแกร่งเนี่ย มันโอเคอยู่แล้วคุณดูมันยิงมันยิงมันยิงดีอยู่แล้ว เพราะว่าจากที่คุณดูเห็นผมเล่นลูกซองในคลิปที่ผ่านมาอันนั้นอ่ะ ก็คือผมเล่นหัวกระสุนแบบนี้เป็นหลักเลยนะครับ ย้ำว่าเป็นหลักเลย แต่ก็เล่นดีๆแล้วกันมาดู <laughs> ลองไปใส่พวกหน้ากากที่มันเพิ่มความแม่นยำดูก็ดีนะครับ แต่ผมจะเล่นเป็นหน้ากากบวก damage
Double kill. Triple kill. Chain killer. Chain stopper.
เฮ้ย เมื่อกี้ระเบิดใครปามาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยปามาแง่เดี๋ยวสวยอุ้ยระเบิดเกรียน
Chain killer. Chain killer.
เออ ฮะ อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไร หลุดเฉยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีตัวเด้งแดงอ่ะการหลุดเมื่อกี้นะครับก็คือ เมื่อกี้ผมเห็นหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับอ่าก็คือผมคิดว่าใครหลายคนเนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่นะครับน่าจะเป็นอยู่แต่ที่แน่ๆเมื่อวานผมไลฟ์สดอ่ะผมเป็นรัวเลย เออผมเล่นตัว ตัวผมแล้วก็ตัวของฟ้าฟ้าเขาก็คือเด้งอย่างนั้นหมดเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือมันเป็นที่ผมใช่ไหมไม่ได้เป็นที่เกมใช่ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันวิธีแก้ก็ไม่รู้นะครับคนดูก็อย่าถามผมเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับเล่นอย่างเดียวครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับอ่ะคราวนี้ผมจะเล่นกับเบเล่สับไวนะครับเบเล่สับไวที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มความแม่นยำทะลุเกราะนะครับอ่ะอย่างที่ก็ดูเห็นเลยนะครับสับปืนไวแต่ว่าไม่ใส่กระสุนเร็วขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็หัวกระสุนเนี่ยผมจะเล่นเป็นหัวกระสุน เจ เอช พี นะครับนี่ครับผมก็จะใช้หัวกระสุน เจ เอช พี นะครับในตัวฟางฟ้าเขาเนี่ยมีอยู่สามสิบวันแต่ก็เปิดเล่นไปเถอะเพราะว่าเล่นจริงๆอ่ะเราจะเน้นหัวกระสุน Hollow Point เสริมแกร่งอยู่แล้วนะครับอ่าเราจะเล่น Hollow Hollow Point เสริมแกร่งอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยผมมาเล่นให้เป็นคอนเทนต์ให้ดูนะครับอ่ะอันเนี้ยผมจะเล่นเป็นฉายาสไนแล้วก็มีด งั้นเดี๋ยวลองเข้าไปยิงดูนะครับในเกมเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป การแนะนำจากผมแล้วกันนะเพราะว่ามันก็ให้พูดตรงๆเลยมัน คือหัวกระสุน Hollow Point ธรรมดาออกไปเงี้ยแล้วใครที่ไม่ไม่ชอบสุ่มอ่ะชอบแบบซื้อของในคลังอยู่แล้วเงี้ยมันก็จะลำบาก หัวกระสุน เจ เอช พี นะถามว่ามัน มันมันแบบเอาจริงๆเลยนะเล่นจริงๆเนี่ยผมไม่เลือกเลย เพราะผมจะชอบหัวกระสุนที่มันแบบ Hollow Point เสริมแกร่งเลยชอบก็ชอบของดีๆเลยอะไรเงี้ย อ่าอันนี้ใส่เบเลสสับไวก็ได้เรื่องเอ่อความแม่นยำนะครับ คุณดูก็จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อกี้นี่ โอ้โห headshot อยู่นู้เห็นไหม อันเนี้ยใส่เบเล่สับไวนะครับมันเพิ่มความแม่นยำ ก็คือระยะไกลก็พอได้อยู่ครับ ระยะกลางๆแล้วกันอย่าว่าระยะไกลเลยเห็นไหมเมื่อกี้นี่ มันมันน่าจะโดนเขาแบบจุกๆอยู่นะเพราะผมก็เล็งตรงเป้าเลย แต่น่าเสียดายมากที่ มันโดนแบบสะกิดเลย <laughs> กระสุนมันบานเนี่ย โอ้ตัวปิ๊บ โอ้ยคนหายไปหมดเลยเว้ย เข้าไปผมจะโดนไหมเนี่ย อุ้ยสองเมตรเมื่อกี้คุณดูเห็นปะ เมื่อกี้จะโดนเหล่าด้วย สองนัดเลย โอ้ เมื่อกี้นะครับเจ็บเลยนะครับเจ็บปวดเลยเมื่อกี้เจ็บปวดเลย เนี่ยระยะนี้ก็ คือผมเล่นลูกซองบ่อยอ่ะมันมันดูออกเว้ย <laughs> มันดูออกว่าโห มันจากของเดิมที่เรายิงระยะนี้เรายิงแบบชัวร์ เรายิงแบบ หนึ่งนัดสองนัดตุยเลยการันตีอะไรเงี้ยแต่คือแบบพอมาตอนนี้แบบมัน มันไม่ใช่เว้ย มันมันดูออกอ่ะคนดู get ไหม คนเล่นทุกวันเนาะคนเล่นแบบบ่อยๆคนเล่นปืนเล่นลูกซองเล่น item อะไรเดิมๆ พอมันเปลี่ยนไปนิดนึงมันก็ดูออกนะครับ แต่ก็ให้เขาเรียกก็ เป็นการ test ให้คนดูได้ดูแล้วกันนะครับเล่นแก้ขัดไปก่อนผมคิดว่าเกมเขาน่าจะ bug แหละผมคิดว่านะแต่ถ้าไม่ bug นี่คือแบบ ขายคือคือแบบเกมตั้งใจที่จะขาย item หัวกระสุนไอ้ hollow point เสริมแกร่งแบบชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้คนดูก็คงต้องไปสุ่ม หรือไปซื้อเอาที่แบบมันเป็นเป็นกล่องแพ็คถามว่ามีขายแบบแยกไหมมันก็มีนะครับแต่มันไม่ได้มาบ่อยไงมันจะมาแบบเป็นเฉพาะแบบช่วง อีเวนต์พิเศษอีเวนต์ใหญ่ๆหรืออีเวนต์แบบทางเกมขาย item แบบลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้ Headshot you know นี่ Headshot you know แล้วเกมจบพอดีเลยนะครับ นี่แหละที่ผมเป็นนะผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่ง นะครับก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้าแต่ผมไม่ได้มาโคนะคนดูก็รู้อยู่ <laughs> บั๊กแหละบั๊กแหละ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.